สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานอาจสามารถครับ เรียบร้อยแล้วครับ เก็บเร็วกว่าปกติอีก มื้อนี้ 8 โมง 40 นาทีครับผม เรียบร้อยแล้วครับ เร็วกว่าปกติประมาณ 27 นาที ป๊าด คนหลายครับพี่น้องครับเมื่อคืน ครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ ฮอดเวลาก็ต้องนอน บ่ได้ส่งงานบอสน้อย เพราะว่ามันบ่มีคลื่น แต่อัพคลิปเฮ็ดกับข้าวนั่นก็ชั่วโมงกว่าครับ กว่าที่แล้ว ทั้งๆ ที่ดนตรียังบ่ได้เริ่มแสดงเลย คนก็ยังบ่ หากะเข้ามาบ่เท่าใดครับ ตอนทุ่ม 2 ทุ่มครับ ก็ยังอัพเป็นชั่วโมงกว่าก็เลย ตัดใจบ่ได้ส่งงานครับ มื้อแลงเจอกันอยู่บ้านเหล่าดอกไม้ อำเภอชื่นชม จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อ มื้อแลง ฮะ มื้อแลงกาฬสินธุ์หรือสารคามก่อน ชื่นชม ชื่นชม โอ้ ชื่นชมสารคาม ชื่นชมสารคามครับ เอ๊ะ อำเภอนี้เขาเคยไปปีกายนี่เด้ เที่ยหนึ่ง ชื่นชมนี่อำเภอน้อยๆ 130 โล แป๊บเดียว 2 ชั่วโมง
ไปส่งบิลน้ำมันมาให้เลยดีกว่า
มาแล้ว 1,500
เออ มา 100 โลวันละซ้ำเล่น 500 มันหมด 500
มื้อนี้เฮ็ดงานเร็ว นี่ครับเหตุผล บ่เมื่อยเลยครับ เฮ็ดงานในฮ่มครับ ฮ่มตั้งแต่เก็บจนฮอดเก็บแล้วครับ แต่เริ่มเก็บจนฮอด รถไอ้มอด เราก็ตีนอนอยู่สิแหละครับ จนนอนอิ่มแล้วเราก็จังเดินทางต่อ เราบ่ได้ฝืนแล่นไปคือจังน้องๆ หลายๆ คน ศิลปินหลายๆ คน ที่ต้องหมอลำเลิกปั๊บ บางเทื่อบ่ได้ล้างหน้าล้างตาครับ ขับรถเพื่อไปงานใหม่เลยครับ ทั้งๆ ที่เฮาบ่ทันได้หลับได้นอน แต่น้องอะต้องการไปนอนพักหน้างาน นี่ครับ เหตุผลที่เขากลับหลังหมู่ เขาที่ต้องดูแลอย่างเนี้ย เบิ่งอย่างเนี้ยครับ นี่เอาอัดที่บ่ย่างไปใกล้ดอก ซูมออกก็ได้ นี่ครับ ทางทีมงานเขากะลืมเสื้อผ้าไว้ ด้วยความที่ต้องซักตากไปซุมื้อนะครับ มันบ่มีเสื้อผ้าใส่ เอามาหลายก็บ่ได้ หกรถ อังรถครับ บ่มีหม่องไว้ พอซักตากไปปุ๊บ พอเฮ็ดงานแล้วๆ ก็ฟ้าวไปงานต่อ
ใช้เรื่องเสียดิ
พอฟ้าวไปต่อก็เฮ็ดให้ลืมของลืมหยัง เฮาผู้ออกหลังหมู่กะ อันใดพอเอาไปได้ก็เอาไปครับ ก็ถ่ายลงกลุ่มให้ทีมงานเบิ่งว่าเป็นของผู้ใด ก็แจ้งให้น้องๆ มารับครับ <laughs> ล็อกความเร็วไว้แล้วเตี๋ย
แม่นครับ น้อง
60 แม่นบ่
60 ครับ โอ้ ล่วงงวดนี่บ่เกิน 65 70 ได้เท่านั้นครับ
เอารถเข้าต่อไป
เอาเร็วเร็วเร็ว บ่ เดี๋ยวอีเก็บเอาไปให้เขาอยู่ โจ้ไปเก็บเอามาไว้ เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยว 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 บ่ทันได้ถ่ายลงกลุ่มเลย มันต้องถ่ายรูปไว้ก่อน ถ่ายอีได้นะ
ค่าถ่าย ค่าถ่าย 2,000 บาท เสื้อผ้า ไปเก็บมา เสื้อผ้า
ถ่ายก่อน จังไปเก็บ
เอาไปถ่ายก่อน ค่อยไปเก็บ แค่นี้เด้ เถ้าแก่เลยก็ไปถ่าย
เอ้า กะ เดี๋ยว อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่
อ๋อ
บอส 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 ใส่ได้อยู่เด้ ยังดีอยู่เลย แอวยังดีๆ อยู่เลย
พ่อเหลืออยู่ครับ อันที่ลักมางวดก่อนกับพ่อเหลืออยู่ เออ บ่รู้แล้ว อันก็ได้ขึ้นรถบัสเบิด เอ้า ซั่นเนาะ ก็เลย เอ้า เอา เอา ซั่นเนาะ
บ้านแทนเอ้ย บ่มีพักมีพวกแล้ว
พักพวกไปแล้ว
โอ้ยได้หม่องตั้งแบบนี้จัก10งานนะเด้อปีเนี่ย สบายแล้วครับเมื่อวานนี่ก็ตั้งเลี้ยวย้อนห่มต้นยางนี่แหละ ยังเป็นยังบุญยังคุณแหละครับ เอาเร็ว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 
น้ำจิ้มมันบ่แซ่บไหม ใส่น้ำจิ้มเบิดตัว เอามาละ
เอ้า เขาก็ต้องได้กินข้าวก่อนจังไปเอาเด้อน่ะกระติกน้ำไว้ล้างก่อน กิน
เขาเจ้าเว้ย
ฮะ หรือว่าเขาไว้เตี่ย
บ่ไว้เขาไว้เด้อน่ะ
อ้าวอุ่นแกงส้มไว้อย่างดี
ไม่ดัดสับกุ้ง ตาข้ายัง อ๋อเฮ็ดผานั่นตาเขาเด้อ เอาสลัดออก ก็จะบอกว่ามันปืนใหญ่ออกกันไกลมันหนีบ เจ้ามันหนีบเพียของเลย
คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ